สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการยืดเหยียดหรือ Stretching ที่หลายคนอาจสงสัยว่าต้องทำนานแค่ไหนถึงจะเห็นผล และมีประโยชน์จริงหรือไม่ มาดูกันที่เรื่องระยะเวลาการยืดเหยียดกันก่อนเลยนะครับ จากผลการศึกษาพบว่าการยืดเหยียดข้อต่อเดียวเป็นเวลา 15 วินาทีต่อวัน สัปดาห์ละ 5 ครั้ง ไม่มีผลต่อความยืดหยุ่นของร่างกายเลย หรือพูดง่ายๆ คือเป็นการเสียเวลาเปล่าครับ แต่ถ้าทำ 30 วินาที ข้อต่อจะเริ่มเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น และการทำ 60 วินาทีสำหรับคนอายุน้อย ก็ให้ผลไม่ต่างจาก 30 วินาทีเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพแล้ว 30 วิกำลังดีครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุผลลัพธ์กลับต่างออกไปนะครับ เพราะ 30 วินาทีอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าที่ควร แต่ถ้าทำ 60 วินาทีต่อเนื่อง 6 สัปดาห์ จะเห็นว่าข้อต่อขยับได้ดีขึ้นถึง 10 องศา ซึ่งถือว่ามากทีเดียวครับ หลายคนอาจเข้าใจว่าพอแก่ตัวลงกล้ามเนื้อจะแข็งขึ้น แต่จากการวัดแล้วกลับพบว่ากล้ามเนื้อของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่ได้แข็งขึ้นเลย ยกเว้นในกรณีที่มีอาการเจ็บป่วย หรือถูกจำกัดการเคลื่อนไหว จริงๆ แล้วอาจจะนิ่มลงด้วยซ้ำครับ แต่ที่รู้สึกว่าข้อต่อตึงขึ้น อาจเป็นเพราะความรู้สึกเจ็บปวด หรือความไวต่อความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นตามวัยมากกว่า มาดูเรื่องประโยชน์ของ Stretching กันบ้างนะครับ มีความเข้าใจผิดหลายอย่างเลยครับ 1. Stretching ไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักหรือเปลี่ยนรูปร่างได้ครับ เพราะแทบไม่ได้ใช้พลังงานเลย 2. Stretching ไม่ได้ช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้ทั้งหมด เช่น กระดูกหัก เอ็นฉีก หรือข้อหลุด แต่มีแนวโน้มที่ดีที่จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่เกิดกับกล้ามเนื้อได้ เช่น กล้ามเนื้อฉีกขาด หรืออาการปวดเรื้อรังบริเวณเอวที่เกิดจากการเล่นกีฬา 3. Stretching ไม่ได้ฟื้นฟูความเหนื่อยล้าของร่างกาย หรือทำให้พละกำลังกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่จะช่วยให้ความรู้สึกเหนื่อยล้าลดลง หรือรู้สึกดีขึ้นได้ครับ ดังนั้นการยืดเหยียดจึงไม่ควรทำแบบงมงายว่าทำแล้วจะป้องกันการบาดเจ็บได้ทุกอย่าง ประโยชน์สำคัญของ Stretching คือ การช่วยให้เราเข้าใจสภาพร่างกายของตัวเองมากขึ้นทำให้เรารู้ว่าวันไหนร่างกายตึง หรือวันไหนสบายๆ จะได้ปรับการออกกำลังกายให้เหมาะสม และยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายตัวได้อีกด้วยครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ